สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะพูดถึง 3 เหตุการณ์หลักนะคะ ที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ ว่าจะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้นะคะ อาจจะไม่เกี่ยวข้องในตรงนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ ที่จะมานำเสนอกันในวันนี้ ซึ่งเหตุการณ์2เหตุการณ์แรกนะคะ จะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องบินรบนะคะ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็จะเป็นทางฝั่งของรัสเซียนั่นเอง ที่ก็ได้ไปสังเกตกับได้ทางฝั่งของหน่วยขาอารักษ์ของปูตินเขานะคะ ที่ว่าก็ได้มีอาวุธบางอย่างนะคะ ที่ติดไว้กับตัวนั่นเองในการป้องกันในครั้งนี้ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงตรงนี้กัน โดยเริ่มจากทางฝั่งของสเปนกันก่อนนะคะสำหรับเจ้า FNA 18 ค่ะ ที่ก็ดันเกือบตกกลางงานแสดงชายหาดในครั้งนั้นค่ะ โดยมันเกิดขึ้นในงานอย่าง Gion Air Festival ปี 2025 นะคะ ที่จัดขึ้นบนชายหาดอย่างซานโลเรนโซนะคะ ประเทศสเปนนั่นเอง ซึ่งผู้คนหลายพันนะคะ หลายพันคนเนี่ยก็แห่มาดูงานนี้นะคะ ในการโชว์บินของกองทัพอากาศสเปนนั่นเองค่ะ โดยจุดพีคในครั้งนั้นเลยนะคะ ที่เห็นเด่นได้ชัดเลยก็คือขณะที่เครื่องบินอย่าง EF-18M Hornet หรือ FNA-18 นะคะ ที่ดัดแปลงจากทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยตัวมันเนี่ยก็บินด้วยความเร็วสูง และก็เลี้ยวต่ำเฉียดกับทะเลจนดูเหมือนมันจะชนกับผิวน้ำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในเหตุการณ์นะคะ ในคลิปที่เผยแพร่เห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าผู้คนหลายคนเนี่ยก็กรีดร้องนะคะ และก็หลบหรืออาจจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายอย่างเห็นเด่นได้ชัดเลยค่ะ ซึ่งกองทัพอากาศของสเปนนะคะ ก็ได้มาออกแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ที่ว่าก็คือนักบินที่เขาขับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันตรวจพบในเรื่องของฝูงนกนะคะ ในเส้นทางการบินของเขานั่นเอง จึงทำให้มาโนเอโลนะคะ ถึงหลบหลีกเฉียบพลันนะคะ ก็เป็นการหลีกเลี่ยงการชนนก ซึ่งอาจจะสร้างอันตรายต่อทางนักบินแล้วก็ผู้ชมในครั้งนั้นค่ะ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้สังคมนะคะ ถึงกับตั้งคำถามเลยว่า การที่บินโชว์ต่ำขนาดนี้เนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหม และในเรื่องของระบบตรวจจับนก แล้วก็มาตรการรักษาความปลอดภัยในงานอากาศโชว์ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันมีจริง ๆ หรือไม่นะคะ และนักบินเนี่ยรับมือได้ยอดเยี่ยม หรือเสี่ยงเกินพอดีเกินไปนะคะ ที่แบบว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกด้วยในงานโชว์แห่งนี้ ถ้าวิเคราะห์ตามคลิปวิดีโอนะคะ หรือวิเคราะห์ตามข่าวสถานการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็จะวิเคราะห์ได้ว่า คือเครื่องบินเจ้า FNA 18 นะคะ ก็ถูกออกแบบมาให้มันบินเร็วมากๆ และควบคุมมุมเอียงได้อย่างเฉียบพลันนั่นเองค่ะ แต่ในการบังคับในครั้งนั้นนะคะ แบบในพื้นที่แห่งนั้นเนี่ยก็อาจจะแคบเกินไป ซึ่งมันเป็นความเสี่ยงระดับสูงนะคะ ที่โอกาสจะเกิดเหตุอุบัติเหตุได้มากขึ้นค่ะ และการหลีกนกในระดับต่ำนั้นถือเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ก็เกิดขึ้นได้บ่อยจริงๆ โดยเฉพาะในงานแสดงกลางแจ้งนะคะ หรือใกล้ทะเลเหล่านี้คือมันเกิดขึ้นได้บ่อยมากถ้าใช้เจ้า FNA 18 Hornet ตัวนี้ และกองทัพอากาศเองนะคะ หลายประเทศจึงต้องทบทวนในเรื่องของตรงนี้นะคะ ว่าโปรโตคอลความปลอดภัยในการบินโชว์ในอย่างจริงจังมากขึ้น เพราะถ้าหากเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆขึ้นนะคะ ก็ทำให้โอกาสที่จะถูกทางสังคมเนี่ยตั้งคำถามมากขึ้น และอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้บินโชว์อีกเลยนะคะ ยกเว้นถ้าไปรบจริงๆอ่ะอันนั้นถึงจะแบบว่าต้องไปใช้งานจริงๆอีกด้วย ซึ่งการบินโชว์มันถือเป็นอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นการแสดงศักยภาพของตน ว่าตนเนี่ยมีเครื่องบินรบที่แข็งแกร่ง และก็สามารถใช้งานได้ในตอนนี้เช่นกัน แต่ถามว่าในเรื่องของความปลอดภัยยังสำคัญอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในการแบบ คือถ้ามาโชว์ในงานแบบนี้นะคะ ก็ต้องถือว่าต้องมีประสิทธิภาพจริง ๆ สามารถแบบว่าทำงานได้ สามารถแบบมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วป้องกันจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้เช่นกันอีกด้วยค่ะ และในทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ โดยเหตุการณ์นี้นะคะ ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมปี 2025 ที่ผ่านมา โดยเวลาที่เกิดขึ้นนะคะ ในประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ 6 โมงครึ่งในเวลาของอินโดแปซิฟิกของเรา ซึ่งเครื่องบินรบอย่าง F-35C Lightning II นะคะ จากทางฝั่งของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ก็ได้ไปตกใกล้กับ Naval Air Station Lemo นะคะ ซึ่งเป็นฐานฝึกบินหลักของฝูงบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินทางฝั่งตะวันตกนะคะ ซึ่งในครั้งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ นักบินเนี่ยก็สามารถดีดออกได้อย่างปลอดภัยนะคะ ดีดตัวออกจากเครื่องตัวนั้นได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งในเหตุการณ์ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บอื่นๆ หรือแม้ทางฝั่งของเครื่องบินตกใกล้กับพื้นที่เกษตรกรรมที่มีผู้คนอยู่ใกล้เคียงนั้นก็ตามนะคะ ก็คือไม่มีผู้บาดเจ็บ ไม่มีผู้ที่ได้รับเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ ที่เกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นค่ะ ซึ่งสถานะของมันนะคะ ก็ตรวจสอบได้ว่าเครื่องบินลำนี้นะคะ ก็อยู่ในสังกัดหน่วยฝึกบินอย่าง VFA 125 Rough Rider ค่ะ ซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าเครื่องบินรบอย่างเจ้า F-35C ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่พัฒนามาเพื่อปฏิบัติการภารกิจในเรือบรรทุกเครื่องบินค่ะโดยจากการตรวจสอบนะคะ สอบสวนก็อยู่ในขั้นของการดำเนินการอยู่นะคะกำลังแบบตรวจสอบอยู่ว่ามันเกิดจากสาเหตุใด ๆนะคะ และก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่ามันเป็นความผิดพลาดของระบบ หรือมันเป็นที่ตัวของนักบินกันแน่นะคะ ซึ่งยังไม่มีการแบบแน่ชัดว่าจะมันเกิดจากสาเหตุใดนั่นเองดังนั้นนะคะ จึงวิเคราะห์ได้จากข่าวนี้นะคะ ได้ว่าก็คือมันเป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ ที่ชุดปัญหาที่ก็ F-35 ทั่วโลกนะคะ ก็เจอมาตลอดนั่นเองถึงแม้มันจะเป็นเครื่องบินล้ำยุคก็จริงนะคะ แต่ในเรื่องของการบำรุงรักษาซอฟต์แวร์ต่างๆ และก็ชิ้นส่วนของมันนะคะ ยังถือว่าคงซับซ้อนมากๆ และอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ อาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์เจ้า F-35C ในสายตาของนาวีอีกด้วย และการฝึกนักบินรุ่นใหม่ๆอีกด้วยนะคะ ว่าจะปลอดภัยอีกไหมถ้าสมมติว่าขับขี่เจ้าตัวนี้อีก และโชคดีนะคะที่ในครั้งนั้นก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่ก็จะมีการสูญเสียเจ้า F-35C ตัวนี้ไปถึง1ลำด้วยกันนะคะ นั่นหมายถึงความเสียหายกว่า 100 ล้านดอลลาร์ด้วยกันนะคะสำหรับเครื่องบินอย่างเจ้า F-35C ตัวนี้ และไปที่ทางฝั่งของรัสเซียค่ะ เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะคะ ก็ไปเห็นมานะคะ จากการที่หน่วยขาอารักษ์ของปูตินนะคะ ก็ได้ถืออาวุธต่อต้านโดรนนั่นเองโดยในคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ ก็เกิดขึ้นอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคมปี 2025 นี้นี่เอง ซึ่งเราจะได้เห็นหน่วยหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ต่างๆ หน่วยขาอารักษ์ของปูตินนะคะ หรือ FSO เนี่ยก็ได้ถืออุปกรณ์ขนาดเล็กแบบพกพานะคะ ลักษณะของมันเนี่ยก็จะคล้ายกับเจ้าโดรน FPV หรืออาจจะเป็นระบบยิงสกัดกั้นอากาศยานนั่นเอง ซึ่งหลายฝ่ายนะคะก็เชื่อว่ามันเป็นอาวุธต่อต้านโดรนแบบ Kinetic Interceptor นะคะที่อาจจะเป็นรุ่นอย่างล็อกค่านะคะหรือไม่ก็เป็น FPV โดรนแบบ Fire and Forget นั่นเอง ซึ่งตัวมันเนี่ยสามารถบินไปชนกับโดรนของศัตรูได้โดยตรง พร้อมกับกล้องอย่าง Thermal TV Seeker เพื่อเล็งเป้าหมายแบบแม้ในกลางคืนนะคะ หรือว่าอยู่ในแบบตอนที่ลาดตระเวนนะคะ หรือปกป้องทางฝั่งของปูตินเนี่ยอยู่ในช่วงกลางคืนก็สามารถทำได้เช่นกัน คำถามก็คือทำไมหน่วยขาอารักษ์จากทางฝั่งของปูตินนะคะ ถึงต้องมีสิ่งนี้ พอรัสเซียในปัจจุบันนี้นะคะ ก็เจอภัยคุกคามจากโดรนของยูเครน ที่ก็บินลึกเข้ามาถึงในเมืองบ่อยมากๆทั้งในเรื่องของการเจาะระบบป้องกันการเคลื่อนที่ความถี่นะคะ หรือ EW การบินอัตโนมัติผ่าน GPS หรือไฟเบอร์ออปติก แล้วก็พฤติกรรมของโดรนฆ่าตัวตายด้วยนะคะ ที่ก็เข้าใกล้แบบประชิดตัวอีก ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ทางฝั่งของปูตินนะคะ ก็กลัวว่าจะโดนกับตนนะคะทำให้เขานะคะจึงได้สั่งการไปกับหน่วยขาอารักษ์ที่ป้องกันของเขานะคะ ก็มีเจ้าอาวุธเหล่านี้ในการไว้ป้องกันเขาอีกด้วยดังนั้นนะคะ การที่เจ้าหน้าที่นะคะ ถือระบบพกต่างๆ เหล่านี้จึงกลายเป็นแนวคิดใหม่นะคะ ในการขาลักในเชิงรุก ที่มีลักษณะการเป็นพุ่นที่มีลักษณะการเป็นพลซุ่มยิงนะคะ หรือกลายเป็นหน่วยสกัดมือถือ แต่ก็จะใช้ต่อสู้กับภัยอากาศในระดับต่ำเท่านั้นนั่นเอง ก็วิเคราะห์ได้ว่าก็คือถ้าระบบนี้นะคะ มันมีประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยนี่ก็คือการยกระดับแบบขาอารักษ์แบบยุคใหม่อีกด้วยนะคะ ที่แบบว่าตัวของผู้ขาอารักษ์เองเนี่ยก็มีอาวุธที่สามารถสกัดกั้นจากทางฝั่งของตรงข้ามได้ และการใช้โดรนยิงสวนขึ้นกลางอากาศนะคะ ในพื้นที่เมืองเนี่ยก็สะท้อนว่ายุทธวิธีการป้องกันของตนนะคะกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและระบบของรัสเซียนะคะ ที่ยังไม่เปิดเผยมากนักเนี่ยแต่ถ้าหากสมมติว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการป้องกันผู้นำในอนาคตอีกด้วยนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเวอร์ชันที่แบบว่ามีบอดี้การ์ดก็ได้ที่แบบแค่ป้องกันเฉยๆแต่ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีถึงขั้นระบบต่างๆนะคะ ที่คอยมาช่วยในการป้องกันเพิ่มขึ้น ก็ถือเป็นอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการยกระดับอย่างหนึ่งที่เป็นการป้องกันผู้นำในอนาคตที่จะถึงนี้อีกด้วยค่ะ ก็สรุปได้ว่าก็คือ3เหตุการณ์นี้นะคะ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะคะ แต่ทั้งหมดก็สะท้อนถึงแนวโน้มเดียวกันที่ว่าก็คือภัยในอากาศนะคะกำลังซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ และเทคโนโลยีในการตอบโต้นะคะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวไปนะคะ ตามเรียลไทม์ที่เกิดขึ้น เช่นในทางฝั่งของนักบินนะคะ ก็ต้องตอบสนองในวินาทีที่เสี่ยง เครื่องบินมูลค่าหลายพันล้านนะคะ ก็อาจจะตกได้เพราะปัญหาเพียงเล็กน้อย หรือแม้แต่กระทั่งผู้นำประเทศนะคะ ก็ต้องขาลักตัวเองจากโดรนขนาดเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยนะคะ คือก็ต้องป้องกันตนเองไปนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะคะ มันไม่ใช่แบบว่าไม่เกิดขึ้น มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแล้วก็ต้องป้องกันตนเองไป และทั้งหมดนี้ก็คือภาพสะท้อนของสนามรบยุคใหม่ที่ทุกวินาทีนั้นเป็นความเป็นความตายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ